สวัสดีครับชาว Sanook ครับวันนี้อยู่กับข้าวตังนะครับในช่วง two minutes with ข้าวตังครับ
สองหนึ่งเริ่มค่ะ
บอกเมนูที่ขึ้นต้นด้วยข้าวมาสามเมนู
ข้าวกระเพราครับข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงครับ
ถ้าถ้าพูดถึงข้าวตังต้องนึกถึงอะไร
ไปค่ะ
เอ่อเอ่อแมวครับ
เร็วค่ะ นึกถึงอะไรคะ
ข้าวตังคิดว่าตัวเองเป็นข้าวตังรสอะไร
รถอะไรคะ
หมูหยองครับ
เรียงลำดับความแซ่บอายันไก่ป่าเลข้าวตังข้าวตัง
ข้าวตังครับ
เรียงค่ะ ต้องเรียงค่ะ เรียงระดับค่ะ
อ๋อ
อายันไก่ป่าเล
ข้าวตังครับเลครับ
อายันไก่ป่า
อายานครับไก่ป่าครับ
อ่า
โอเคค่ะ
ทรงผมที่คิดว่าอยากทำสักครั้งในชีวิต
เอ่อเอ่
ตรงอะไรคะ
ตอบเร็วๆสิไป
อ ไม่ออกอ่ะ
อันนี้นะเปิดเปิดเออ
เอ่อฮะ
ตรงไหนดีคะ
เออ
อ๋อมาจุกตรงนี้ครับ
เออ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 
โอเค
บอกสามสิ่งที่ชอบในตัวเฟิร์สเอ๊ะ
อ๋อ
สามสิ่งค่ะ
ตาโตครับตาโตครับแล้วก็ยิ้มสวยครับ friendly ครับ
เพลงที่ต้องร้องเวลาไปคาราโอเกะ
เอ่อ
เพลงอะไรคะ หนึ่งเพลงค่ะ
คลาดครับ คลาดครับ
หนังสือที่ชอบที่สุดในช่วงนี้และอยากแนะนำให้คนอื่นอ่านตาม
ไม่ได้อ่านเลยครับ
งานอดิเรกที่อินในช่วงนี้
เอ่อ ฟังเพลงครับ
แนะนำของดีจังหวัดเชียงใหม่
ข้าวตังครับ
โอ้
ถ้างอกแมวใหม่อีกตัวอยากเลี้ยงพันธุ์อะไรตั้งชื่อว่าอะไร
เอ่ออยากเลี้ยง British ครับ British Shorthair ครับ
ชื่อว่า
ตั้งชื่อ
ชื่อว่ามันโถกับเอ่อ
เกมตอบ
โอเค
ซาลาเปาก็ได้ซาลาเปาครับ
ถามถามไวตอบไวเพื่อน ขอเคล็ดลับในการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มหนึ่งข้อ
เอ่อถ่ายตามใจครับ
ถ่ายตามใจครับ ถ่ายตามใจครับ
เพื่อน จี เอ็ม เอ็ม ที วี คนไหนชอบชงมุกแป๊กให้บ่อยสุด
ใครคะ
เอ่อนีโอครับ
เคยฝันเรื่องอะไรที่คิดว่าตลกที่สุด
โดนซอมบี้ครับโดนซอมบี้ไล่ครับ
ใช้อีโมติคอนตัวไหนบ่อยสุด
ตัวไหนคะ
ตาแป๋วครับ
อุ้ยเลียนเสียงเพื่อนคนไหนก็ได้หนึ่งคนที่คิดว่าเหมือนที่สุด
หนึ่ง
เอ๋ เสียงเฟิร์สเสียงเฟิร์ส
เออ เออ เออ
เต้นค่ะ
เลือกของหนึ่งอย่างที่ไปติดเกาะเลือกของหนึ่งอย่างถ้าไปติดเกาะเนี่ยจะเอ๊ะ
ระหว่างอะไรคะ
เลือกของหนึ่งอย่างถ้าคุณไปติดเกาะระหว่างตู้เย็นกับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เออ มอเตอร์ไซค์ครับ
เลือกอะไรเรื่องอะไรที่เอ้ยช็อตแล้วเรื่องอะไรที่หากได้พูดแล้วจะพูดไม่หยุด
เออ ทุกเรื่องเลยครับ
ขอเพลงที่อยากส่งให้แฟนคลับก่อนนอน
เออคลาดครับ
โพสท่าตามเฟิร์สสามท่า หนึ่ง สอง สามโอเค เผื่อ
โอ้ยังไม่เร็วที่สุดอ่า
คือ คือเผื่อลืมนะว่าเกมถามไวตอบไว
ชื่อรายการว่า
โอ้ยคิดไม่ออก
two minutes